จะใจร้ายหลังจากที่จะสอนท่าเต้นเนี่ยแหละครับ เมื่อกี้เป็นการ warm นะครับ ซึ่งจริงๆเวลาเราจะเต้นเนี่ย จะทำอะไรก็ตามมันต้องมีการ warm up นะฮะ warm down กันก่อนนะฮะเพื่อให้ร่างกายเรามีแบบว่าสามารถยืดเส้นยืดสายได้เต็มที่
ใช่แล้ว
นะครับอ่ะคนแรกที่จะมาสอนท่าเต้นในเพลงก็ใครมันจะไปรู้ล่ะคือน้องแกรนนะ
ได้เลยค่ะ
นะครับ น้องแกรนต้องแบ่งไม่ชายหญิง
ก่อนอื่นเนี่ยต้องจับคู่ก่อนนะคะ
เอาจับคู่
ต้องจับคู่ต้องตกลงกันก่อนว่าใครจะเป็นชายใครจะเป็นหญิง
หันหน้าเข้าหากันเลยฮะ
ใครจะเต้นเป็นพี่ฮั่นใครจะเต้นเป็นแกรน
เรามีการแบ่งเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้หันหน้าเข้าหากันได้เลย อะไรนะฮะ เจ๊เขาให้จับคู่นั้นเจ๊จะจับคู่ศิลปินได้ไงล่ะ เจ๊ได้คือจะเอาสอบ ก็จับนะฮะ
นะคะแล้วก็
ใครจะเป็นผู้ชายยกมือก่อน
ตกลงกันนะคะว่าใครจะเป็น
ใครเป็นชาย
ท่าใครจะเต้นท่าผู้ชายคือท่าพี่ฮั่น
พี่ฮั่นนะครับพี่ฮั่น ถ้าเกิดใครเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงก่อน ถ้าเป็นผู้หญิงมาด้านนี้ฮะผู้หญิงมาด้านนี้เลยเรียงแถวมาเลยฮะตามแถวเลยนะผู้หญิงนะครับ
มาเลยค่ะ
แบ่งหรือยังหญิงชายชายไปด้านนี้เลยครับ ใครเล่นเป็นผู้ชายด้านนี้เลยโอเค โอเค
ข้างหลังถามว่าคืออะไรฮะ คือหมายถึงว่า
เรามีการจับคู่
อ๋อ
ชายแล้วก็หญิงนะครับในการเต้นนะฮะ ครับผมโอเค มีการจับคู่เรียบร้อยนะยืนเรียงแถวกันเลยฮะแถวเดิมเลยพี่เมื่อกี้พี่อยู่แถวไหน
มันจะไปรู้ล่ะใช่ไหมคะเรายังไม่ทำท่าอะไรนะคะแต่ว่าเราจะมาทำท่านี้ นะคะลองดูนะคะเป็นอย่างนี้ค่ะ ถอยหลังไปนะคะแล้วก็ อย่างนี้ ถูกต้อง
พี่ฮั่นนะขอเสียงปรบมือให้พี่ฮั่นด้วยครับ เมื่อกี้น้องแอนเขาสอนไปแล้วพี่
ครับ
คราวนี้เป็นท่าผู้ชายแล้ว
สอนอะไรฮะ
สอนท่าเต้นอีกครับ
อ๋อ
พี่พร้อมเปล่าพร้อมนะ
พร้อมครับ
พร้อมต่อเลยกับท่าของผู้ชายของพี่ฮั่นนะฮะ
พร้อมนะฮะ ท่าแรกครับ อ๋อ ยังโอเค มา ท่าแรกนะฮะเป็นก็ใคร ฮะ ขอโทษนะผมเริ่มเร็วไปใช่ป่ะฮะ หน้าอกนะครับหน้าอกทุกคนมีหน้าอกแล้วก็กดลงอย่างนี้ใช่คำว่าก็ใครพร้อมมืออยู่ตรงนี้ อ่ะไป5 6 7 8ก็ใครมันจะไปทางขวานะครับขวาไปทางนี้นะฮะ ใครไปทางซ้ายกลับบ้านเลยนะฮะโอเคอีกทีหนึ่ง5 6 7 8ก็ใครมันจะ โอเคอีกทีหนึ่งเอ๊ะผมถูกหรือเปล่าถูกสิ5 6 7 8ก็ใครมันจะไปรู้ แค่นี้ก่อนนะ5 6 7 8ก็ใครมันจะไปรู้ โอเคครับผมขอดูก่อนแค่นี้เลยง่ายๆ5 6 7 8ก็ใครมันจะไปรู้โอเคไม่ต้องแอบหลังเพื่อนนะฮะทุกคนที่มาเต้นที่นี่ต้องกล้าแสดงออกนะครับผม โอเค ผมขอดูท่าน้องแกรนทีหนึ่งได้ไหมครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันมี2เซตไงฮะเราจะได้รู้ว่า
ใช่
มันจะ
แต่วันนี้เดี๋ยวเขาจะแบบเต้นพร้อมกันก่อนพี่ฮั่นเขาจะต้องลงท่าคู่กันสองคนเลยแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะดูท่าน้องแกนใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันมี2เซตผมจะได้รู้ว่าผมจะได้ต่อเซตไหนให้
โอเคได้อ่ะ
โอเค
พร้อมนะโอเคนะ
เดี๋ยวเขาจะเต้นพร้อมกันใช่ป่ะครับภาค
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
พร้อมแน่นะ
พร้อมพร้อมพี่พร้อม
โอเคโอเค
พี่อย่าดูถูกทุกคนครับ
โอเค
พี่ดูท่าสุดท้ายให้ดี
โอเค โอเค
พี่ต้องจ้องไว้ให้ดีพร้อมครับ1 2 3
มา ครับ ไป
ลองดูก็เห็นว่าใคร
เต้นแล้วต้องร้องด้วย
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะฉันไม่รู้ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไม่บอกก็คงไม่รู้หรอกถ้าไม่เคยรู้ ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
เยี่ยมมากครับ
ผมดูไปประมาณ 4 จังหวะนะฮะ
ครับสี่จังหวะแรกฮะ
ใช่แล้วก็ทำเหมือนที่พี่ภาคพูดเลยคือว่าเดี๋ยวรอดูท่าสุดท้ายเลย
ครับ ครับดีครับพี่
ท่าสุดท้ายจบเหมือนกันเป๊ะ
ผมมีวิธีครับ
โอเค
ช่างท่าน้องแดงครับพี่พี่ต้องเอาท่าพี่อย่างเดียว
โอเค มา
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนจะงงมากเลย
ขอโทษนะฮะเดี๋ยวต่อท่านี้ให้ใหม่ท่านี้ง่ายกว่าเดิม
อ่า
แค่นี้ เป็น ก็ใครสไลด์ไปทางซ้ายนะฮะ เอาใหม่นะล้างทิ้งไปหมดเลยอีกทีหนึ่ง5 6 7 8ก็ใครมันจะไป รู้ ล่ะ ใช่เดี๋ยวจะมีมือน้องแกรนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะคนที่เป็นผู้หญิงมือจะอยู่นี้แล้วเราเอามือสอดเข้าไป ขอยืมตัวอย่างหน่อยนะฮะเอามือเท้าใส่เอวหน่อยครับ นี่ครับมือจะสอดเข้าไปอย่างนี้ โอเคนะฮะ งงไหม งง ผมก็งงเหมือนกันมา5 6 7 8ไปก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ โอเคไหมอีกทีหนึ่ง ช้าๆ5 6 7 8ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ แล้วก็ต่อนะ ใครไม่ได้ยกมือนะครับ แล้วก็ซ้อม ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะแล้วก็ใครมันจะ คำว่าจะให้เงยหน้าขึ้นจะ ไปเข้าแล้วเตะคำว่าใจ ใจ ใช่เตะแล้ววางก่อนนะเตะอ่ะเราทุกคนทำแค่นี้เตะ วาง อีกทีเตะวางทีนี้ทำอย่างเงี้ยมันง่ายไปเราเตะแล้วฮะ
ลักษณะเหมือนตอนขึ้นเรือฮะแล้วไม่ถึงท่าฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเฮ้ย
โอ้
นี่วิธีการ
เห็นภาพเลยอ่ะถูกต้องใช่ใช่
เห็นไหมทุกคนจะเข้าใจ
อ่ะ จำเป็น step นะฮะ step ขึ้นเรืออ่ะขึ้นปึ๊บ ปึ๊บแล้วอ้วกออกโอเค อ่ะ อีกทีช้าๆนี่เราใกล้ได้ครึ่งทางแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวเอง5 6 7 8ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ปึ๊บปึ๊บก็ใครมันจะไปเข้าใจ ปึ๊บน่าโอเคเร็วขึ้นนะ5 6 7 8ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะตืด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 ก็ใครมันจะไปเข้าใจ โอเค ต่อนะครับ ได้ไหมนักเรียนมีนักเรียนคนหนึ่งถามท่อนไหนวะ <laughs> ท่อนนี้แหละฮะท่อนฮุกโอเคงั้นให้อีกทีหนึ่ง5 6 7 8ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ปึ๊บไอเรามันคงไม่รู้ดูนะคำว่ารู้ขาชิด รู้ปึ๊บหลอก ปึ๊บเอาแต่ตัวอย่างเดียว คำว่ารู้ขาชิด และแอนตัวข้างหลังไปข้างหน้าไปข้างหลังไปข้างหน้าโอเคทำแค่นี้พร้อมกันก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 1 1 2มือวนมือขวาบน4 5 6 7อีกทีหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7 8โอเคครับอีกทีมา ตั้งแต่แรกนะอะไรนะฮะจำไม่ได้เหรอครับ ช้าๆให้ดูอีกทีตั้งแต่แรก
โอเคเป็นศิลปินไม่ควรเล่นแบบนี้นะครับ เป็นนักตลกให้เป็นหน้าที่พี่ก็ได้นะฮะ
คิดว่าเขาจะช่วยไม่มีแต่
มาพร้อม1 2 3
ลองมองก็รู้ ลองดูก็เห็นว่าใครคนนั้นน่ะเป็นฉัน
พร้อม
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ จะไม่รู้ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ
ไม่บอกก็คงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ โอ้โห ผมชอบหน้าเจ๊มากครับ หน้าไปก่อนมืออีก
คนไหนฮะ คนนี้ใช่ไหมฮะ
คนนี้จี๊ดมากพี่ท่าน
ผมมีตัวท็อปฝั่งนี้ด้วยนะ
ใครฮะใครฮะ
เสื้อส้มฮะ
จริงเหรอฮะ
นี่ฮะท่าเป็นอย่างนี้ฮะ
โอ้โห พี่ฮันฮะผมอยากให้สองคนนี้ battle กันครับ มาฮะ น้องแฟตโตะใช่ไหมฮะชื่ออะไรนะ เชื่อตาม
อ๋ออันยัง
โอ้ยเป็นคนฝรั่งเศสเหรอครับ เป็นคนฝรั่งเศสเหรอครับโอ้ โอ้เป็นแม่เป็นฝรั่ง
ร้องไหมฮะ
ร้องเนื้อเลยครับ
นี่กล้ามเนื้อเหรอฉันนึกว่าแหนมปลากาย
ขอโทษนะครับแถวๆนั้นเนี่ยเขาส่งยาเสพติดกันหรือเปล่าครับ
ทำไมจ๊ะ
สามเหลี่ยมทองคำมันออก
เขาไม่ใช่สามเหลี่ยมทองคำเขาบอกว่า
สามเหลี่ยม
เบอร์มิวดา
มือ โอ้ น้องดูแอปมากเลยนะครับ
คือถ้าผู้ชายผ่านมามันก็หายไปเลยใช่ไหม
ใช่ เขามาให้เข้า
อ๋อ
แอปได้อีก
แอปอ๋อแอปได้อีก
แอปได้ฟรีด้วย
นี่น่าจะแอฟริกานะครับ ไม่น่าจะแอปได้อีก I love you เชิญตามเชิญตาม I love you เออ ฉันขอเล่น
อย่า
ฉันให้เธอ2,000เธออยู่ไหม
ฉันให้คนนี้
น้องบอกไม่เอา โอ้ไม่ถามกูเลย
ไอ้ท่าแกเออเอาแบบ
เอาสองทีมา พร้อมนะเป็นคู่นะลูกพร้อมนะครับทุก